สวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ พี่ๆทุกท่านเลยที่มารับชมกันในวันนี้นะครับ ทั้งใหม่และเก่าเลย วันนี้นะครับพี่ๆนะครับ เราก็พบกันในทุกๆวันนะครับ กับช่อง Mart Lopburi ตามหาพระบ้านยังไงก็รบกวนกันด้วยนะครับ พี่ๆกดไลค์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนไว้เลย เพราะเราจะมีพระเครื่องนะครับ มาแบ่งปันทุกๆวันนะครับหนึ่งทุ่มตรง ถ้ามีวันไหนหยุดนะครับ เราก็จะแจ้งโพสต์ชุมชนบอกล่วงหน้านะครับผม พี่ๆนะครับท่านใดสนใจพระเครื่องของช่องเราให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์นะครับเบอร์โทรจะอยู่มุมขวามือ ของหน้าจอเลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หก ห้า หก นะครับหรือจะโทรสอบถามได้เลยนะครับพระเครื่องจัดส่งนะครับไปรษณีย์ฟรีมีบริการเสริมเก็บเงินปลายทางเพิ่มองค์ละสามสิบบาทนะครับแนะนำแต่แนะนำให้โอนนะครับพี่ๆเพราะว่าจะรวดเร็วแล้วก็ได้รับของไวนะครับพี่ๆโอนได้เลยไม่มีปัญหานะครับผมรับรองได้นะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับพี่ๆฝากมารับชมฝากคอมเมนต์ทักทายเป็นกำลังใจวันนี้ก็ห้ามพลาดเลยมีเหรียญสวยๆมีพระของหายากหลายชิ้นนะครับราคาแบ่งปันเบาๆนะครับเก็บเป็นได้เลยเป็นพระแท้มาแบ่งปันถึงหน้าจอแล้วนะครับผม วันนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับพี่ๆนี่ห้ามพลาดรับชมเลยวันนี้องค์แรกของเราจะเป็นพระพุทธรูปนะครับหน้าตักบนน่าจะประมาณหนึ่งนิ้วแต่ฐานหลายนิ้วอยู่นะพี่ๆเป็นอ่าเป็นพระบุเงินสมัยอยุธยานะพี่ๆนี่อันนี้เก่านะครับนี่บุเงินโอ้โหตอนนี้ค่าทองค่าเงินกำลังขึ้นเลยพี่สวยงามมากๆนะครับนี่เป็นพระบุเงินสมัยอยุธยาอันนี้เก่าเดิมๆเลยนะครับขี้ยุงขี้ฝุ่นคือแบบเก่าจริงนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันมานะครับผมจะลงกล้องยังไงได้เนาะพี่ๆเนาะนี่นี่นี่เก่าจริงเลยนะครับจะถ่ายยากนิดนึงนี่ เก่าแบบโอ้โหขี้ฝุ่นขี้ยุงคือแบบบ้านๆเลยนี่เงินเก่านะครับนี่เก็บเก่าจริงๆนะครับท่านใดรู้จักชอบก็สอบถามกันมานะครับนี่เป็นพระพุทธรูปสมัยอยุธยาหายากนะพี่ๆนี่ดูง่ายๆเลยมาแบ่งปันกันแล้วนะครับสวยมากๆพี่ๆสวยมากๆเลยศิลปะงดงามนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็นะครับสอบถามกันเข้ามาแล้วกันนะครับองค์ต่อไปก็จะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์กงธนูจังหวัดลพบุรีอันนี้หายากเริ่มเดิมวัดจีวรเหลืองนี่เป็นรูปถ่ายหลังตะกรุดนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับอันนี้ก็ขอสักเอาแปดร้อยพอน่าจะเล่นกันพันกว่าบาทนะพี่ๆนี่รูปถ่ายหลวงพ่อพิงค์สวยๆแท้แน่นอนนะครับนี่ตะกรุดปั๊บดูง่ายๆเลยนะครับผมน่าเก็บน่าเก็บพี่ๆแนะนำเลยนะครับดูง่ายมากๆหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์โกงธนูนะครับท่านก็เป็นเกจิดังของจังหวัดลพบุรีประสบการณ์เพียบพี่ๆน่าเก็บมากๆนะครับผมแล้วก็ได้พระกิ่งเชียงแสนวัดชิโนรสปีหนึ่งสองนี่สวยปี๊ดเลยพี่ๆลมดำเดิมๆหลวงพ่อโต๊ะปลุกเสกผู้ทิมโหเกจิปลุกเสกหลวงพ่อกวยแบบเยอะมากๆนะพี่ๆนี่สวยมากๆนี่แล้วก็โหเกจิปลุกเสกแบบทั่วฟ้าเมืองไทยจริงๆนะพี่ๆรุ่นนี้นะครับนี่วัดชิโนรสนะปีสองพันสิบสองนะครับพระกิ่งเชียงแสนสวยๆเลยท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามาแล้วกันนะครับอันนี้ก็ อ่าเดี๋ยวก่อนนะสวยมากๆแบบนี้ก็ขอสักเก้าร้อยพี่ๆนี่ยินดีแบ่งปันนะครับท่านใดดูถูกใจนะครับก็ยินดีสอบถามกันเข้ามานะครับแล้วก็ได้เหรียญสามอาจารย์ปีสองหนึ่งหลวงพ่อกวยปลุกเสกเป็นเหรียญหลวงพ่อเท่านะครับแล้วก็หลวงพ่อปาหลวงพ่อโมซึ่งเป็นเกจิเถระคณาจารย์จังหวัดชัยนาทนะครับนี่สวยมากๆปลุกเสกรุ่นหนึ่งด้วยนะพี่ๆปลุกเสกรุ่นหนึ่งกลุ่มโรงเรียนวัดโพงามจัดสร้างนะครับผมนี่ สวยมากๆอันนี้เอาห้าร้อยน่าเก็บพี่ๆน่าเก็บสวยมากๆพิธีใหญ่จริงๆนะครับแล้วก็ได้เหรียญหลวงพ่อเชื้อ หลวงพ่อเชื้อนี่ก็เอาหกร้อยพอพี่ๆนี่วัดใหม่บำเพ็ญบุญรุ่นหกรอบนะครับรุ่นนิยมนะพี่ๆรุ่นนิยมเลยปีหนึ่งแปดนะครับนี่ราคานี้น่าจะเล่นหลักพันนะพี่ๆเอาแค่หกร้อยบาทพอแล้วเราก็รับประกันพระแท้ดูง่ายให้ด้วยนะครับนี่สวยๆเลยนะครับนี่พระเชื้อสบายใจได้นะครับผมท่านใดชอบปิดได้เลยนะราคานี้ถือว่าโอ้ถูกมากนะครับพี่ๆแล้วก็ได้เหรียญหลวงพ่อเพี้ยนนี่หลวงพ่อเพี้ยนสวย เป็นเหรียญรุ่น อันนี้เอาห้าร้อยบาทพอพี่ๆราคานี้ไม่มีแล้วนะอ่ารุ่นปราบมารนะครับพี่อาชนะมารอายุวัฒนมงคลนะครับนารายณ์ทรงสุบรรณเลยนะครับผมสวยๆนะครับนี่เหรียญหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกณฑ์กฐินสวยๆเอาห้าร้อยบาทมีโค้ดมีอะไร ต่อครบชุดเลยนะครับนี่ดูง่ายชัดเจนเลยนะครับท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับรุ่นชนะมารถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บมากๆพี่ๆนี่เอาห้าร้อยบาทนะราคานี้ไม่มีแล้วนะและอันนี้เป็นพระเนื้อชินเก่านะพี่ๆนี่นางนะครับชินเงินนะครับนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับอันนี้ไม่ทราบที่ ชินเหมือนพวกวัดลาดพวกอะไรนะพี่ๆลองดูกันนะแท้แน่นอนพี่ๆนี่เหลืองอ่าประหลอดประหลอดเขาจะออกฟ้าๆเหลืองๆอย่างนี้นะพี่ๆนี่ดูง่ายจริงๆนะครับท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับและนี่เป็นนางนางทางชัยนาทนะพี่ๆอันนี้วัดมหาธาตุอันนี้ก็หายากพี่ๆนี่เป็นนางทางชัยนาทวัดมหาธาตุนะท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามาแล้วกันนะครับยินดีแบ่งปันมีมีรอยระเบิดให้เห็นเนี่ยพี่ๆรอยระเบิดบ่งบอกถึงพระแท้ดูง่ายๆเลยนะครับผมสวยๆเลยท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามาแล้วกันนะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมและอันนี้เป็นพระหลวงพ่อกวยหายากจะมีเนื้อใบลานเนื้อผงดำแบบนี้แล้วก็เนื้อผงนะนี่อันนี้หน้ามีหน้ามีตานะครับเขาเรียกว่าน่าจะเป็นยอดขุนพลนะครับนี่ยอดขุนพลหรือขุนแผนนะครับหลวงพ่อกวยอันนี้หายากมากๆพี่ๆองค์นี้สวยมีหน้ามีตาพี่ๆนี่สวยมีหน้ามีตาฝุ่นๆเลยนะครับผมนี่นี่เก่าเก็บจริงๆพี่ๆอันนี้เป็นพระแท้ดูง่ายจริงๆนะพี่ๆท่านใดชอบก็สอบถามกันนะครับน่าจะเป็นพวกยอดขุนพลนะเรียกกันนะพี่ๆนี่อ่าหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามอันนี้ก็มีลงหนังสือประวัติชัดเจนดีนะครับผมอันนี้ก็หลักพันนะท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันเข้ามาแล้วกันนะครับยินดีแบ่งปันสวยๆดูง่ายๆเลยนะครับผมและอันนี้เป็นรูปถ่ายเก่าอันนี้ไม่ทราบที่นะครับผมน่าจะเป็นทางพวกชัยนาทพวกอะไรนะพี่อันนี้เอาสี่ร้อยบาทพอรูปถ่ายเก่าๆนะนี่นี่ดูง่ายๆเลยนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับแล้วก็ได้อันนี้แหวนหลวงพ่อท้วมพี่ๆนี่อันนี้หายากแหวนลงยาหลวงพ่อท้วมนะครับแหวนอาปาก้า สภาพสมบูรณ์อันนี้ก็หลักร้อยนะท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับดูง่ายๆเลยนะครับผมแล้วก็ปิดตาเนื้อเงินเก่านี่อันนี้อันนี้ปิดตาคล้ายๆพวกพิมพ์พวกอุตโมพวกอะไรนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นไหนนะนี่เป็นเนื้อเงินนะครับ นี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันมาเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมปิดตานะครับผมเนื้อเงินเก่าๆเลยนะครับผมท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับพระไม่ผ่านการใช้สภาพสวยจริงๆนะครับผมแล้วก็ได้นี่แล้วก็นะครับ ล็อกเก็ตหลวงพ่อหลินพี่ๆวัดสมอพี่ๆนี่อันนี้เอาอันละ สี่ร้อยบาทท่านใดเอาคู่เอาเจ็ดร้อยนี่ล็อกเก็ตแมงกะบี้สวยๆเลยหลวงพ่อหลินวัดสมอนะครับหายากสภาพสวยอันนี้เป็นโคนสมอโคนสมอน่าจะเป็นพวกแถว นางทางอินทางอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่ๆเก่าๆนะครับโคนสมอเล็กๆอย่างนี้อันนี้เล่นเลยนะเอาองค์ละสามร้อยบาทพออันนี้เล่นเลยท่านใดชอบปิดได้เลยนะสวยๆเลยเนี่ยสวยๆดูง่ายๆนะครับและอันนี้เป็นหลวงกิ่งหลวงพ่อโตบางพีอันนี้เอาห้าร้อยบาทพอมีหูนะราคาเบาๆนะไวๆกันเลยวันนี้ไวๆกันนะพี่ๆเนาะวันนี้นางพญาหลวงพ่อถนอมอันนี้เอาสามร้อยบาทพร้อมกรอบนะครับหลวงพ่อถนอมนางพญาพิมพ์นิยมด้วยแล้วว่ามีตาดวงอย่างนี้นะครับนี่ดูง่ายชัดเจนนะครับพร้อมกรอบสามร้อยบาทนะครับแบ่งปันเบาๆกันเลยนะครับและนี่เหรียญพัดยศหลวงพ่อเปิ่นเอาสองร้อยบาทพอสวยมากๆปีสามเจ็ดนะครับนี่พัดยศนะท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับและนี่เป็นเหรียญเก่าเอาสามร้อยบาทพอนี่ก็ไหลเงินนะครับพระมหา รัชมังคลาจารย์อะไรสักอย่างนะพี่เป็นเหรียญเก่านะครับนี่เป็นปีหนึ่งสี่นะเอาสามร้อยบาทพอนะครับผมหลวงพ่อสายหลวงพ่อสายเอาสามร้อยบาทพอวัดพยัคฆรามวัดเสือปีหนึ่งศูนย์พระเกจิดังลพบุรีหลวงพ่อบุญมีปลุกเสกหลวงพ่อพิงปลุกเสกโอ้โหเกจิปลุกเสกเยอะมากๆเพราะแพรเพราะอะไรนะแล้วก็พระชัยหลังช้างมีติดมาสามเหรียญพี่ๆหลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกแล้วก็เกจิอีกมากมายนะครับซองเดิมๆเหรียญละสองร้อยห้าสิบนี่ซองเดิมนะครับหลังพบรปีสามสิบนะพี่ๆนิยมเลยสภาพสวยๆเลยมีติดมาสามเหรียญท่านใดชอบปิดได้เลยนะมีมุมมีทางกันก็นะครับสอบถามกันเข้ามาแล้วกันนะครับผมยินดีแบ่งปันนะครับแล้วก็อันนี้เป็นอันนี้เอาสองร้อยบาทพอหายากพี่ๆอ่าเป็นดอนสมเด็จดอนเจดีย์หลวงพ่อมุ้ยปลุกเสกนะนี่อันนี้เอาสองร้อยบาทพอนี่ราคาเบาๆนะอันนี้ไม่ทราบที่พี่ๆอันนี้เอาสององค์ห้าร้อยบาทพอนี่พระผงเก่าๆนะไม่ทราบที่นะนี่ท่านใดชอบปิดได้เลยนะสององค์ห้าร้อยแท้ๆเก่าๆเนาะพี่ๆเนาะบางอย่างเราก็ไม่รู้ราคาอย่างเงี้ยพี่ๆแล้วองค์ต่อไปนะครับนี่เป็นสมเด็จเก่าๆนะครับอันนี้ก็ไม่ทราบที่แท้ดูง่ายเอาองค์ละสามร้อยนี่เป็นสมเด็จเนื้อผงน้ำมันเก่าๆดีนะเป็นพระแท้แน่นอนพี่ๆบางอย่างเราไม่รู้หมดนะพี่ๆนะอ่าเป็นพระแท้นะครับสามร้อยบาทนี่สมเด็จเก่าๆองค์ละสามร้อยบาทเนื้อดีมากๆเนื้อบึกจริงๆนะพี่ๆนี่เนื้อดีมากๆนะครับ นี่ท่านใดชอบปิดได้เลยนะนี่สามร้อยบาทพอแท้ๆเลยนะแล้วก็องค์สุดท้ายเป็นรูปหล่อโบราณหลวงปู่บุตรดาสร้างสามร้อยองค์ปีสามสามเป็นรุ่นนิยมเลยนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็นะครับสอบถามกันเข้ามามี กล่องเดิมนะนี่อันนี้หายากมากๆนี่สวยมากๆเป็นเนื้อทองระฆังทองเหลืองนะนี่ไม่ได้ผ่านการใช้เลยท่านใดชอบก็นะครับสอบถามกันเข้ามาแล้วกันนะครับวันโหเมื่อคืนปิดเร็วกันมากเลยนะพี่ๆนั่นนะครับท่านใดชอบก็รีบเลยนะครับตัดสินใจขนาดลงวิดีโออยู่โทรมาได้เลยนะครับพี่ๆผมไม่ได้ไลฟ์สดผมอัดวิดีโอโทรมาได้เลยนะครับพร้อมนะครับหรือว่าไลน์มาได้เลยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนแล้วก็มารับชมทุกๆวันนะครับขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ฝากคอมเมนต์ทักทายกันด้วยนะครับขอจบ อี พี นี้นะครับเพียงเท่านี้สวัสดีครับขอบพระคุณมากๆครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ